ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการโยธาน่ารู้มีแขกรับเชิญนะครับผมจึงต้องสวมแมสนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างพอสมควร แขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับก็มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่า ได้สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ระดับปริญญาตรีโทและเอกนะที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขนในสาขาวิศวกรรมโยธานะครับ ครับผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับดร.ไกรโรจน์ มหรรณพกุล สวัสดีครับดร.ไกรโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับก็อยากจะให้ ดร.ไกรโรจน์เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าก็มีความน่าสนใจที่ เรียนตั้งแต่ตรีโทเอกนะ ที่ภาควิชาเดิมแล้วก็มหาลัยเดิมไม่เปลี่ยนไปที่ใดเลยแสดงว่าต้องมีความ รักในสถาบันแห่งนั้นหรือว่ามันมีความพิเศษอะไรทำให้ไม่คิดเปลี่ยนใจไปย้ายไปเรียนที่อื่นบ้างอยากให้อาจารย์ไกรโรจน์เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับว่าจบม.ปลายที่ไหนแล้วเข้าไปเรียนที่มหาลัยเกษตรยังไงครับ
อ๋อ ได้ครับ ครับก็ผมจบมปลายจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับ
โอ้ เหรอครับ
ครับผมแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยจริงๆก็คือตอนสมัยนั้นเป็นเอนทานนะครับก็คือเอนทานเข้ามาในคณะวิศวกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คือเข้าไปที่ ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการก่อนครับ
อ๋อไปเรียนที่อุตสาหการก่อน
ใช่ครับ
เรียนจนจบเลยไหมครับ
เรียนจนจบเลยครับก็คือเรียนอุตสาหการจนจบเรียบร้อยเลยแล้วก็ไปทำงานเป็นวิศวกรโรงงานมาด้วยครับ
อ๋อ โอ้ก็ใช้เวลาหลัง
ครับ ใช่ครับ
จากจบม.6 แล้วใช้เวลาอยู่กี่ปีครับก่อนที่จะเปลี่ยนใจมาเรียนโยธาครับ
ก็ไปอยู่โรงงานมาสักปีหนึ่งครับ
อ๋อ
อยู่โรงงานมาสักปีหนึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยจริงๆตอนที่เรียนอุตสาหการเนี่ยเราก็ชอบอุตสาหการแล้วก็สนุกกับมันอยู่แต่ว่าทีนี้เนี่ยใน
อืม
ความรู้สึกเนี่ยมันยังไม่ได้ค้นพบตัวเองที่แท้จริงนะครับ <laughs> ก็เลยยังมีความอยากจะเรียนทางสาขาอื่นอยู่
อืม
ซึ่งพื้นฐาน
แล้วทำไมไม่ต่อโทด้านอุตสาหการเลยครับ
ถ้าย้อนกลับไปตอนมปลายเนี่ยเราชอบทางสายงานของ เกี่ยวกับการพัฒนาการก่อสร้างการ
อ๋อ
ปรับปรุงพื้นที่การปรับปรุงโครงสร้างต่างๆเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบพวกสิ่งก่อสร้างเราชอบพวกสิ่งพวกทางด่วนถนนหนทางต่างๆตอนแรกเนี่ยมันก็มีความลังเลอยู่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าในศาสตร์ของวิศวกรรมเนี่ยมันก็น่าสนใจหลายด้านในความเป็นเด็กมปลายเนี่ยมันก็ผมเชื่อว่า
อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมไม่เลือกโยธาแต่แรกเลยล่ะครับ
บางทีมันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนที่ว่าเรา
ไม่รู้แนวทางเนาะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ว่าแบบระดับปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงหรือว่าศาสตร์นั้นศาสตร์นี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วหลังจากที่เรียนจนจบอุตสาหการแล้วทำงานด้านโรงงาน1 ปีแล้ว แล้วกลับมาสมัครใหม่เหรอครับ
ตอนนั้นเนี่ย ของทางคณะวิศวกรรมม.เกษตรเนี่ยเขามีโครงการปริญญาตรีใบที่สอง
อ๋อ
ครับก็คือเป็นโครงการที่เปิดให้สำหรับบัณฑิตที่จบไปแล้วจบปริญญาตรีไปหนึ่งสาขาแล้วแล้ว
เออ
เราอยากเรียนอีกสาขาหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะสมัคร สอบเข้ามาใหม่ได้แล้วก็
อ๋อ
เป็นลักษณะ take course
แล้วมีแต้มต่ออะไรไหมครับ
ก็ลดวิชาพื้นฐานลงไปครับ
อ๋อก็มีคิ้วหน่วยได้
ครับผม
คิ้วหน่วยได้บางส่วนแล้วใช้เวลาเรียนกี่ปีครับโยธา
ตอนนั้นผมก็ ซึ่งจริงๆแล้วในสายของอุตสาหการกับทางโยธาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ครับวิชามันก็แทบจะไม่เหมือนกันเลยผมก็จะเทียบได้เฉพาะวิชาพื้นฐานเท่านั้นเอง
ใช่ อ๋อ
แต่ตอนนั้นก็อาศัยความที่ว่าเรามีความตั้งใจพอเราเรียนแล้วเรารู้สึกมันถูกกับตัวเราพอเราเรียนสาย
อืม
วิชาที่เกี่ยวข้องกับทางโยธาเกี่ยวข้องกับทางโครงสร้างต่างๆเรารู้สึกว่ามันสนุกแล้วเราก็เลยพยายามที่จะอัดหน่วยกิตเยอะๆแล้วก็สุดท้ายก็เลยใช้เวลาแค่2 ปีก็จบ
โอ้เรียน2 ปีเอง
ใช่ครับ
เรียกว่าเรียนแบบว่าแทบจะไม่มี summer ก็เรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ เรียนหมดเลยแล้วก็มีไปฝึกงาน
อ๋อ
ของโยธาอีกรอบหนึ่งด้วยครับก็คือเหมือนทำเหมือนกับเด็กปตรีปกติเลยครับ
แต่ว่าหมายว่าจำนวนหน่วยกิตที่เรียนนี้ก็คือเท่ากับปกติป่ะครับ
ถ้านับรวมแล้วก็คือเท่ากับปกติเลยครับ
อ๋อก็มีคิวได้บางส่วน
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาลงเพิ่มเพื่อให้จบเร็วขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เรียนอย่างนี้แล้วมันมีผลต่อเกรดเฉลี่ยไหมครับเพราะเท่าที่ผมทราบเนี่ยถ้าเราเรียนเราอาจหน่วยกิตเนี่ยบางทีเราเรียนเยอะเกินไปมันก็เลยอาจจะทำให้เกรดไม่ดีนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีผลนะครับก็เกรดก็อาจจะไม่ได้สวยมากมาย
แล้วพอจบปตรีโยธาแล้วเนี่ย
ครับผม
ได้ทำงานด้านโยธาไหมครับ
ได้ครับพอหลังจากจบปตรีโยธาไปเนี่ยซึ่งเป็นปตรีใบที่สอง เราก็ไป สมัครเป็นวิศวกรในบริษัทเอกชนก็คือเราก็ดูในงานของด้านวิศวกรรมโครงสร้างออกแบบโครงสร้างเป็นหลักครับ
อ๋อ เป็นทำออกแบบ
ใช่ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยผมก็มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งพูดถึงเรื่องคนที่เรียนโยธาแล้วควรจะทำอะไรดีเนี่ยคนบางคนก็มีปัญหาว่าเอ้เราเรียนเกรดไม่สวยเราไม่น่าจะทำดีไซน์ได้ไม่เกี่ยวนะอาจารย์
ผมมองว่าก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเพื่อนๆกันเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เกรดสวยอะไร แต่ว่า สำคัญเลยก็เราต้องมีใจรักก่อนที่จะอยากที่จะทำมีความพยายามมีความกระตือรือร้นและโดยเฉพาะในด้านของสายออกแบบสายดีไซน์เนี่ยเราศึกษาเพิ่มเติมเพราะสุดท้ายทุกคนก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม
อ๋อ อ๋อ ก็ต้องมาเริ่มใหม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ฝึกฝนมันก็ทำเหมือนกับลักษณะมันก็จะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คล้ายคลึงกับงานเดิมมันก็เกิดประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะซ้ำวน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนั้นผมไปอยู่ได้สัก 5-6 เดือนก็เริ่มสอนงานคนอื่นได้นะครับ
อ๋อแล้วเริ่มตกผลึกแล้วแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วนึกยังไงว่าหลังจากนั้นเนี่ยนึกไงถึงมาเรียนต่อปริญญาโทครับ
ใช่ครับ ครับ ในช่วงที่ทำงานเป็น วิศวกร ออกแบบในงานทางด้านโครงสร้างนะครับก็ในตอนที่เราทำงานเนี่ยถ้าเวลาที่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับฐานรากงานที่เกี่ยวข้องกับดินอะไรอย่างเงี้ยในบริษัทด้วยความที่ว่าเป็นบริษัททางด้านโครงสร้างนะครับก็เขาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องกันเท่าไหร่แล้วเราพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมด้วยความที่ว่าเราทำโครงสร้างมันก็วางอยู่บ
อ๋อ บิน
นดินซึ่งเอ๊ะแต่ทำไม พี่ๆหรือว่าใครในกลุ่มงานเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับดินเท่าไหร่พอถามรายละเอียดลึกๆเข้าไปก็ทุกคนก็มักจะไม่รู้เรื่องเหมือนกับว่าไปต่อไม่ได้ทีนี้เราก็เลยเกิดความที่แบบว่าสายเนี้ยมันสำคัญนะถ้าเราทำออกแบบโครงสร้างเราออกแบบอาคารหรือออกแบบตัวตึกต่างๆแต่เราไม่รู้ฐานของมันเลยว่ามันรับได้ไหมหรือว่ามันโอเคไหมมันจะ
อ๋อ
อยู่ได้ไหมหรือมันจะถล่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วทีนี้ทำไมพอจะคิดเรียนต่อแล้วเนี่ย
ผมก็เลยมองว่า มันสำคัญนะครับ
ไม่คิดเปลี่ยนมหาลัยอะครับทำไมจะต้องกลับมาเรียนที่เดิมมันมีแรงดึงดูดอะไรหรือมีความชอบใจอะไรถึงไม่ไปที่ไหนอะไรเงี้ย
ในตอนที่ตัดสินใจที่จะสมัครเรียนต่อปโทจริงๆก็หาข้อมูลมาตลอดนะครับไม่ว่าจะอย่างตอน จบปตรีใบแรกใหม่ๆก็ดีแล้วก็หาข้อมูลมหาลัยอื่นๆ อยู่ตลอดเวลาอยู่สม่ำเสมอก็ไม่ได้ว่าทิ้งข้อมูลของที่อื่นเลยหรือว่าเราสนใจแต่ข้อมูลของเราที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่ตัดสินใจที่จะเรียนต่อปโทเนี่ยเราก็มองแล้วว่าการที่เราจะเรียนโทเนี่ยสำคัญที่สุดมันคือการทำทีสิส
แล้วคิดว่าในการเรียนตั้งแต่ตรีและโทที่มหาลัยเกษตรจนกระทั่งถึงขั้นทำวิจัยเนี่ย คิดว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมีความพร้อมบริบูรณ์ไหมครับแล้วก็การให้คำปรึกษาดีไหมเพื่อนร่วมงานดีไหม
เป็นสังคมที่อบอุ่นครับก็คือเป็นพี่น้องเนี่ยส่วนใหญ่จะช่วยเหลือกันดีแล้วก็เวลาเราเข้าไปใหม่ๆเนี่ยรุ่นพี่เขาก็จะแนะนำนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยทั้งไม่ว่าความเป็นอยู่อะไรต่างๆนานาการทำงานท่านทำวิจัยต่างๆจะต้องทำอะไรยังไงมีความพร้อมอะไรยังไงก็
อืม
จะได้เปรียบตรงนี้ครับ
และภายใต้อาจารย์ที่ปรึกษาอย่างท่านอาจารย์พินิติเนี่ย มีกลุ่มนักศึกษาที่ทำวิจัยอยู่เยอะไหมครับ
ในตอนที่ผมเข้าไปเริ่มปอโทเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่ที่เขา รันงานต่อกันอยู่แล้วทีนี้เราเข้าไปเราก็เหมือนไปสานงานต่อ จากรุ่นพี่ได้ครับ
แล้วทำเรื่องอะไรนะครับตอนปริญญาโท
ในตอนปริญญาโทผมดูเรื่องแรงดันน้ำในดินนะครับ
เป็นเงินน้ำที่เป็นอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับดูใช่ครับ
ทำอันแซทใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เรื่องใช้เครื่องมือนั้นอยู่ไหมที่เป็นหัวอะไรสักอย่าง
เทนเซมิเตอร์ครับใช่ครับ
เทนเจมิเตอร์
<laughs>
ยังแยะได้อยู่นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
โอเคแล้วพอจบปริญญาโทแล้วเนี่ยได้ทำงานไหมครับหรือว่าต่อเอกเลย
ตอนจบปริญญาโท ต่อเอกเลยครับ ต่อปริญญาเอกเลย
อืม ก็ทำกับอาจารย์อภินิติเช่นเดิม
ใช่ครับ
แล้วตอนหัวข้อตอนปริญญาเอกนี่ ต้องเรียน coursework เพิ่มไหมครับหรือว่าไม่ต้องเรียน coursework เป็น research
ของ
oriented ไปเลย
หลักสูตรของที่เกษตรจะเน้นทำ thesis อย่างเดียวไปเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เรียน coursework เพิ่มอีกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทำวิจัยต่อไปเลย
ใช่ครับ
แล้วงานวิจัยที่ทำนั้นเป็นเรื่องอะไรครับ
ในตอนปริญญาเอกเนี่ยเน้นมาที่เรื่องของการใช้ รากหญ้าแฝกมาเสริมเสถียรภาพครับ ครับ
ทำเป็นไอตัว bioengineering นะ
ครับผม
ถ้าอาจารย์พินิจจะเรียกอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วได้ไปทำในสนามจริงไหมครับ bioengineering นี้
มีครับอย่างในส่วนของ thesis ของผมก็จะมีพื้นที่ศึกษาก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อ๋อ แล้วปกติปริญญาเอกของมหาลัยเกษตรเนี่ยผลงานของนักศึกษาที่จบต้องตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศไหมครับถึงจะเป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษาครับ
ใช่ครับด้วยครับ
อ๋อแล้วตีพิมพ์ในวารสารเรื่องอะไรฮะเล่มไหนฮะ
ของผมจะ ตีพิมพ์ที่ ซอยอันฟาวครับ
โอ้ดีนี่ Science Foundation นะอาจารย์พิดิษรู้สึกเป็นเกี่ยวกับกองบรรณาธิการใช่ไหม
ครับผม ที่อยู่ครับใช่ครับ
น่าจะอาจารย์พิดิษจะอยู่ในเล่มนี้ แล้วทีนี้อยากให้พูดถึงความประทับใจในการเรียนตรีโทเอกที่มหาลัยเกษตร เผื่อน้องๆทั้งหลายหรือใครได้ดูคลิปนี้เนี่ยหรือแนะนำเด็กรุ่นใหม่ๆที่กำลังแสวงหาแนวทางอย่างที่ดร.ไกรโรจน์เคยแสวงหาเลยว่าเราจะเรียนอะไรดีถ้าเราแนะนำเราเฮ้ยมาเรียนโยธาที่เกษตรอะไรเงี้ยอยากให้อาจารย์ไกรโรจน์ได้พูดได้แนะนำเชิญชวนก็ได้ครับให้น้องๆทั้งหลาย
ครับ ครับก็สำหรับที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับก็เป็นอย่างที่ ได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับว่าเป็นสังคมที่ค่อนข้างอบอุ่นอยู่แล้วก็คือเราจะมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องกันทีนี้แม้กระทั่งจบไปแล้วไปทำงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าไปอยู่องค์กรใดก็ตามก็จะมีความเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่พี่ก็จะแนะนำน้อง ต่อๆกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็มักจะได้รับคำแนะนำดีๆจากรุ่นพี่ว่าจะเรียนอะไรเป็นยังไงต่อหรือว่างานสายนี้เน้นไปทางไหนมีแนวทางอะไรต่อยอดไปยังไงนะครับเพราะส่วนของความเป็นอยู่ในมหาลัยเนี่ยก็เป็น สังคมที่สนุกสนานเฮฮาเป็นกันเองนะครับไม่ได้การถือโทษโกรธเคืองอะไรกัน
ไม่มีระบบโซตัสแล้วเหรอครับอาจารย์ไกรโรจน์ไปอยู่เนี่ย
อ่า <laughs> ก็ยังอยู่
แต่ก่อนที่เกษตรที่เป็นเจ้าพ่อโซตัสเลยนะ
เยอะ ครับ
สุดยอดเลย ไม่มีนะหรือไม่มีละ
แต่ว่าปัจจุบันก็จะน้อยลงครับมี
ยังมีกลิ่นอายหลงเหลืออยู่ไหม
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ยังมีกลิ่นอายหลงเหลืออยู่เนาะ
ครับ ก็
ยังมีปีนเสาน้ำมันอยู่ไหม ไม่มีแล้วเนาะ
ยัง น่าจะไม่มีแล้วนะครับ
เพราะคงอาจารย์ไกรโรจน์คงไม่ทันในยุคปีนเสาน้ำมันมีลุยโคลน
ครับ ทันทันทันครับทันทันยังมีอยู่
ยังมี
ครับ
ลุยโคลนปีนเสาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ อยากเชิญชวนน้องๆนะครับว่าให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็พร้อมที่จะเปิดรับน้องๆเข้ามานะครับก็อยากให้เป็น ตัวเลือกอันหนึงให้แก่น้องๆที่จะกำลังจะสนใจเข้าเรียนต่อนะครับก็มีภาควิชาหลากหลายนะครับให้เลือกก็แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ พี่เกริ่นนำไว้แล้วว่า ในตอนที่เราเรียนไปเนี่ยสมมติว่าจบไปแล้วหนึ่งใบก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะมาเรียนอีกหนึ่งใบก็ได้ถ้าอยากจะทำตามผม
ค้นตัวตนเราค้นพบตัวตนแล้ว
ใช่ ถ้าอยากจะเดินทางตามผมนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีปัจจุบันก็ยังมีอยู่ครับโครงการนี้ยังมีอยู่ยังเปิดอยู่ต่อเนื่องอยู่ครับ
เออ ตอนนี้ดร.ไกรโรจน์ก็ จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาในช่วงแรกไป ค้นหาความจริงของชีวิตในด้านวิศวกรรมอุตสาหการอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มาเรียนตรีโทเอกนะสาขาวิศวกรรมโยธาที่มหาลัยเกษตรนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ เป็นทำคลิปสั้นๆนะแนะนำนะให้รู้จักกับนะบุคคลท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จด้านการเรียนตรีโทเอกสาขาวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมีอะไรอยากพูดถึงอาจารย์อภินิติไหมครับ <laughs> อยากบอกไหมครับ
ก็
ก็ว่าเดี๋ยวจะส่งให้อาจารย์อภินิติดูด้วย
ก็อยากขอบคุณอาจารย์นะครับได้ เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำมาโดยตลอดนะครับก็อาจารย์ช่วยเหลือมาโดยตลอด ตั้งแต่สมัยปริญญาโทแล้วนะครับก็จนปัจจุบันบางทีเรามีปัญหาอะไรเราก็ยังโทรคุยปรึกษากับอาจารย์อยู่นะครับ
แล้วใครที่กำลังทำปริญญาโทอยู่แนะนำให้ทำที่อาจารย์อภินิติไหมครับ
ก็ มีครับบางทีน้องๆเข้ามาใหม่ๆก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมาหาคำแนะนำ
ว่าทำกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดี
จากคนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็ไม่ได้บอกว่าอาจารย์ท่านอื่นไม่ดีนะครับแต่หมายว่า อาจจะรู้สึกอบอุ่นใจที่ได้ทำกับอาจารย์คนนี้การแนะนำที่ดี
อ่าแต่ ครับแต่ว่าปกติผมก็จะบอกว่าอาจารย์ท่านนี้เน้นเรื่องอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ
อ๋อ
พยายามให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดว่าแต่ละท่านเขาจะเน้นด้านไหนแล้วก็เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์อภินิติก็เน้นธรรมชาติ
ครับเน้น bioengineering
คืออาจารย์อภินิติแล้วจะรู้สึกสบายใจมาก ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับการเรียนตรีโทเอกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากดร.ไกรโรจน์ มหรรณพกุลนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมพูดย้ำเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชนะครับ แล้วยังไงถ้าใครเป็นแฟนคลับของดร.ไกรโรจน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ